นี่คือสามวัดดังที่คนรวยทั่วโลกนิยมไปขอพรให้ธุรกิจปังไม่หยุด เพราะมหาเศรษฐีระดับโลกเขาไม่ได้แค่พึ่งสมอง แต่ยังพึ่งพลังศรัทธาด้วย จะมีวัดไหนกันบ้าง ไปดู อันดับสาม วัดกวนอู ไต้หวัน เทพเจ้ากวนอู เทพแห่งความซื่อสัตย์และความมั่งคั่ง นักธุรกิจนิยมไปจุดธูปสามดอก เพื่อขอพรให้เจรจาธุรกิจราบรื่น มีโชคลาภ อันดับสอง มหาวิหารนักบุญเปโตร วาติกัน นักบุญเปโตร ศิษย์เอกของพระเยซู เศรษฐีที่นับถือคริสต์นิยมไปลูบเท้าของนักบุญและสวดอ้อนวอน ขอพรเรื่องปัญญา การตัดสินใจ และความสำเร็จในการปิดดีลใหญ่ๆ อันดับหนึ่ง วัดติรุมาลา ติรุปติ เวงกเตวระ อินเดีย วัดที่ร่ำรวยที่สุดในโลก เศรษฐีหลายคนบริจาคทรัพย์สินจำนวนมาก เพราะเขาถือกันว่า ยิ่งบริจาคมาก ยิ่งได้บุญเยอะ เอ๊ะ คุ้นๆเหมือนวัดแถวนี้ไหม
ต้องไม่ป้องรวย
แต่ถ้าคุณไม่มีโอกาสไป เทพสมมุติอย่างออปติมัสไพรม์เมืองไทยก็ช่วยคุณได้ ถ้าคุณศรัทธาในตัวเองมากพอ